ก่อนหกอะ
อะไรก่อนหก คิดว่าอะไรดี คิดดูสิ
สอง
สองได้ไหม
ไม่ได้สองต้องมีสี่ก่อนหก
เพราะฉะนั้นอะไรอีก นั่งดีๆนั่งดีๆ
5 6 7 8 9 10ห้ามมันเลยห้ามมัน10
ห้ามเลยต้องเป็นอะไรอีก ถ้าห้ามเลย
2มา3ใช่เลย
เก่งมาก
3 3 6 7 8 9 3 6 9 10 11 10 11 12 13 14 15 16 17 18ไปแล้ว
มีแล้วอ่ะ
10 19 20 21